มาเก็บพริกกันค่ะทุกคน มาเก็บพริก ปลอดสาร พริกในบ้านเราเอง ปลูกเองกินเองนะทุกคน ลูกดกมาก ทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งเขียว ดกดก จริงๆอ่ะมันมัน มันออกลูกไปสองรุ่นแล้ว ต้นมันจะตายอยู่แล้ว แล้วก็เลยทำให้มันฟื้นคืนชีพ มาใหม่นะคะ เนี่ย จริงๆมันดกนะแต่มันเป็นสีเขียว สีเขียวมองไม่ค่อยเห็น ต้นเดียวเอง เมื่อก่อนก็จะมีมะเขืออยู่ต้นหนึ่งดกดก ต้นหนึ่งมีลูกเป็นสองสามร้อยมัน นี่นะมะกรูดเรามีมะกรูดด้วยนะคะทุกคน ใบมะกรูดมีต้นมะกรูดนี้ทนมาก มากับเราอยู่กับเรานานๆแล้วมันหอมหอม เนี่ย มะกรูดบ้าน มันหอมมากๆแล้วก็มีผักโขมด้วยนะทุกคน ผักโขมนี่เราก็เอาไปผัดใส่ไข่นะ เอาไปผัดครั้งหนึ่งละเดี๋ยววันนี้จะผัดอีก ทานกับข้าวเหนียวเอ้ยทานกับ <laughs> ทานกับข้าวเหนียว ทานกับข้าวต้ม นี่ผักโขมผักโขม พามาดู พืชผัก ริมรั้วนะคะ พวกนี้ก็เอาไปกินกับลาบได้นะลาบหมูลาบ ปลาอะไรได้หมด ต้นพญาครุฑพญาครุฑ นานเฉาเว่ยนานเฉาเว่ย มีขิงด้วยนะทุกคน ขิงแมงดา แบบคน คนเหนือเราก็เอาไปใส่พวกยำหน่อไม้นะ หน่อไม้ต้มเนี่ย ยำยำใส่น้ำปู รถข้างบ้านเสียงดัง ยำใส่น้ำปูนี่โป๊ยเซียนเอามาจาก บ้านลุงนะ บ้านลุงธีระป้าฟอง เอามากิ่งเล็กๆตัดมา ตอนนี้เขางามมากนะคะเลิศมากค่ะแม่ นี่ใครรู้จักชื่อบอกมานะ ใครรู้จักชื่อหนูบอกหน่อยนะ ต้นนี้เขาเขาเรียกว่าต้นดับกลิ่นต้นอะไรเขาเรียกอะไรนะ อะไรมรกต หยกมรกตว่ะ อันนี้กำลังเลี้ยงไอ้ต้นเล็กๆ อันนี้บอนหุบอะไรใช่ไหม อะไรหุบสักอย่าง <laughs> ไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าชอบ ตอนนี้กำลังเลี้ยงมะละกอ ฮอลแลนด์ เดี๋ยวจะให้ดูต้นต้นยอนะ เนี่ย เอาไปทำ เอาไปทำห่อหมกปลานะทุกคน เอาไปแกงคั่วหอยขมไปแกง เขาไปทำอะไรได้อีก อันนี้มันเป็นยอพัน พันหอม มัน หวานมัน หอม ไม่ใช่พันขมนะ อร่อยมาก ต้นใหญ่เบิ่ม นี่เราตัดกิ่งมันมาเนี่ย ลูกยออย่างนี้นะทุกคน นี่มันยังไม่สุกแต่เราตัดมันออกมามัน มันเลยไปบ้าน มันเลยไปบ้านพี่นุชนะคะ มันไปบัง หน้าบ้าน เราก็เลยเอาออกมาหน่อยนึง กิ่งเดียวกิ่งเดียวโอ้โห เนี่ยยอดมันแบบว่า อร่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นให้เผื่อเอาไปทำอะไรทาน หอมมากเลยลูกมันอะ นี่เรากำลังเลี้ยงใบเฟิร์น ใบเฟิร์นสวยไหมทุกคนเราเอามาตั้งแต่เป็นไอ้นี่เล็กๆอะ เป็นต้นเล็กๆ ผักแพรว ก็มีนี่มะละกอฮอลแลนด์กำลังเลี้ยงอยู่นะต้นเล็กๆต้นเล็กต้นน้อยแล้วมาใส่กระถาง อันนี้หางจระเข้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นกะเพรา อันนี้ต้นชบานะคะต้นชบาวันนี้เขา เขาออกดอกหนึ่งดอกแล้วนะ ดอกเขาจะอยู่ไม่นานนะสองสามวันเขาก็จะยุบ แต่เขาก็จะออกดอกเรื่อย ตรงโน้นก็จะมีต้นหนึ่งนะชบาโน้นจะเป็นสีเหลือง วันนี้ไม่มีดอกดอกหุบละดอกหุบละ <laughs> นี่บ้านคุณป้านะคะดอกสีม่วง บ้านบ้านบ้านป้านอม นี่ต้นกล้วยนี้เราก็จะมีหลายๆรุ่นนะคะ ออกรุ่นล่าสุดในลูกใหญ่มากแฝดด้วย นี่นะทุกคน กล้วยลูกใหญ่มาก เอาไปให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้าน หมดแล้ว ตัวเองก็เก็บแต่ เศษที่มัน หลุดลุ่ยนี่แหละเอาไว้กิน ไม่มีใครกินกับเรากินคนเดียว ลูกเบิ่มเลยทุกคน กล้วยหอม เอามาจากตรงนี้ พาทุกคนมาเก็บพริกนะคะ แต่ตอนนี้มีมืออยู่ข้างเดียว เพราะถือ ถือกล้องอยู่ข้างหนึ่งมันก็เลยเก็บไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาต วางกล้องนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเก็บพริกก่อนนะจ๊ะ โอเคนะทุกคน เก็บแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องเก็บเยอะ เหลือเขียวๆเอาไว้ให้เขา ให้เขาสุก เพราะที่บ้านยังมีพริกอยู่ ในตู้เย็นยังมีพริกอีกเยอะ พี่สาวที่น่ารักพี่นุชก็ให้มาพริกขี้หนูสวนหอมหอม น่ารักมาก พี่ก็จะแบ่งนู่นแบ่งนี่มาให้ทานอยู่เรื่อย สวยด้วยใจดีด้วยแหละ มีความสุขนะคะคนเราถ้าอยู่ที่ไหนแล้วมีคน เมตตามีคนแบบ เออ น่ารักน่ารัก เราก็มีความสุขนะคะ หัวมันขมำลงไปทางไหนไม่รู้กล้องนี้ คลิปมันยาวเดี๋ยวเราก็เอาไปลง YouTube ก่อนแล้วค่อยแชร์ไปให้เพื่อนๆนะ ผักบุ้งนะทุกคน เราก็ไปซื้อผักบุ้งมาจากตลาด แล้วก็เอาเอายอดมันมาทำกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา เอาต้นเอาโคลนมัน มาเสียบเสียบไว้ตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นเป็นนี่เราก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะ เอาไปผัด เอาไปแกงเออเอาไปแกงส้ม ก็ค่อยเก็บผักโขมนะ ยอดผักโขมกำลังงามเลย ยิ่งเก็บมันยิ่งขึ้น ผักโขมต้นเดียวนะต้นใหญ่ๆเอาไปผัดได้หนึ่งจาน โอเคนะทุกคน ชะพลูเราก็เยอะนะทุกคน ชะพลูงามงาม หอมมากเลยละเรายืนอยู่ตรงนี้หอมชะพลู ใครที่ปวดฟันนะ ฟันเป็นแมงหรือเหงือกมีปัญหา ปวดฟันอะไรเงี้ย ใช้นี่นะรากมันนะ ดึงเอาราก ชะพลูเนี่ย มาบุบๆหน่อย แล้วก็ โปะโปะเข้าไปมันจะหายนะคะทุกคน ปวดฟัน ฟันเป็นแมงเนี้ยเขาบอกว่าแมงที่มันกินฟันมันจะตายหมด เราก็เอามาใช้อยู่นะของเราก็ดีขึ้น นี่ขิงนะขิงแมงดาหอมหอม ใบขิงเนี่ยหอมมาก อ่ะ อันนี้ก็ใบยอนะต้นยอเนี่ยต้นยอมันไม่มีที่ขึ้นมันก็เลยมาขึ้นตรงขอนไม้พอดีเลย ให้คุณลุนช่อง ดูดิ คนเราอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม <laughs> อยู่ที่ไหนก็งามใช่ไหมนี่ดูสิต้นงามงาม ไม่จำเป็นต้องอยู่ตึกอยู่คฤหาสน์ อยู่ตรงไหนก็งาม นี่อยู่โปยเซียน เนี่ย ถ้าเขาขาดการดูแลเขาก็ เฉา เขาก็จะตาย ถ้าเราดูแลดีนะรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย หมั่นดูแลเอาใจใส่ เขาก็งามขึ้นมามีชีวิตชีวาเหมือนมนุษย์เนี่ยนะ เหมือนหมานุษย์นี่แหละ ดูแลดีๆกันเด้อ เมื่อมีชีวิตอยู่ด้วยกันก็ดูแลกันดีๆรักกันให้มากๆคนเรามันก็มีแค่หนเดียวนะที่จะต้องเกิดมา อยู่ร่วม ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน อย่าไปเอาอารมณ์เป็นใหญ่ เนี่ยทุกคนความรักความผูกพัน ความมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่จำเป็นว่าคนนั้นจะอยู่ในสถานะใด คนเราเกิดมาก็ ไม่มีอะไรมา พอไปก็ไม่ได้อะไรไปเหมือนกันหมด ไม่ต้องไปแบ่งชั้นวรรณะอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาทั้งนั้น แม้กระทั่งชื่อแท้ก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา อ่ะไม่บ่นละ ไปละปูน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 ไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ